เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเพจนะครับ เพจเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเพจความรู้สึกนะครับ กาแฟยังใส่นม แต่ยังไม่ขมเท่าเธอไม่ใส่ใจ <laughs> เป็นไงล่ะกาแฟยังใส่นมอ๋อคนไม่ใส่ใจนี่มันแย่เนาะ <laughs> การที่เราเจอคนที่ใช่ แต่ไม่ได้เดินไปด้วยกัน ยังดีกว่าการที่อดทนเดินไปด้วยกัน ทั้งที่มันไม่ใช่ไปถึงกระดูกเลย <laughs> แต่ยึดติดกับคำว่าเหมือนเดิม ทั้งที่โลกเราเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน โอ้โห มันคมจริงๆนะ มันเหมือนอ๋อเนาะเป็นไงล่ะ ชีวิตผมเลือกเอง ประสบการณ์ผมก็เก็บเอง น้ำตาทุกหยด ผมก็เช็ดมันเองโอ้โหอ๋อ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 เพจนี้อ๋อใครมีเพจแบบนี้อ่ะแบบใครมีเพจแนะนำผมนะ บอกได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาส่อง โอเคไหม ความรู้สึกเราเคยพัง ปัจจุบันเราเลยเย็นชานะโอ้โหจงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่เขาหาจากใครไม่ได้นะโอ้โหนี่สิเพจโอ้โหทำไมมันรู้สึกแทงใจดำผมเหลือเกินเนี่ย <laughs> ขอโทษนะที่ไม่พิเศษ เพราะธรรมดาก็อิ่มแล้วแอดมินเพจหิวหรือไงนะ <laughs> โอ้ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ถึงไม่รู้ว่าดวงจันทร์เป็นของใคร แต่รู้ๆดวงใจเป็นของเธอ <laughs> เป็นไงล่ะแอดมินเพจโอ้ my god โอ้โห มันโดนจริงนะ ถึงไม่รู้ว่าดวงจันทร์เป็นของใครแต่ที่รู้ๆดวงใจเป็นของเธอเป็นไง ความรักมันกินไม่ได้แล้ว คุณล่ะ กินได้ไหม <laughs> เดี๋ยวไม่เอาติดเหลือง อดีตอยู่ข้างหลัง ความหวังอยู่ข้างหน้า แต่เธอที่มีค่ามากกว่าสิ่งใด ที่พร้อมจะฟันฝ่าและจับมือไปด้วยกันเวลาเปลี่ยนได้ทุกอย่าง ไม่ว่าคนหรือสิ่งของ ถ้าคิดถึงเวลาที่เราต้องจาก วันนั้นจะมาถึงเอง โดยที่เราไม่รู้ตัว เฮ้ยเศร้าดิ
They said, ay, Saka got these glasses and they Ray-Bans. They let me see the future like I'm Raven. Ay, if you ain't want me then you don't need me now. Fuck you, I'm off the bench. I'm still in my city. KC represent. Ay, I might start popping during apocalypse. I used to whip on a 50. Now I buy my baby Fendi. She tell me she wanna date girls. Think I might turn her like 10.